ถูกกว่า
โอ้ย
เพื่อละ
โอ้ยเล่นไปถ่ายคลิปไปยังไม่กระตุกเลย
อันนั้นข้อมูลดี
แม่นครบสูตรเลย
คอมค่าไม่เห็นจะดีเลย
ว้าว
ปรับภาพอัลต้าไม่เป็นไรเลย
เอาดิเอาดิ แม็กแม็กหลบให้ริวให้ช่วยดิ
เดี๋ยว
ริวโชว์เลย
เน่ เน่
ริวเล่นตัวอะไร
กลัวว่ะ
เน่
ไม่ดึงวะเร็ว
กูกระตุกอ่ะ
มัวแต่โชว์ร่าง ร่างค่าเทที่สุดละเขาว่า
เดี๋ยวกูก็ เดี๋ยวของมึง
เท่ยังไงวะ ปกเปียกปกเปียก
ดึงหน่อยดึงหน่อยเร็ว ตันเนี่ย
มันดึงได้ที่ไหน
รอตันอยู่
ดูดิกูว่า
แซนน่ะเห็นปะ
กระตุกอ่ะปักเกอร์ไม่ไหวหรอก
โอ้โห
ตกมากเลย
โอ้ยโดนโดนเจ็บจังเจ็บจัง
ตังอยู่โอ้โอ้ยตก
อิโรเนียก็ได้ปอปออ่ะเยี่ยม
โอ้ย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน้
โอ
พาเพื่อนตาย
เออมา
โอ้ยตายทีม
พยายามจะหาจังหวะให้ดีที่สุดแต่มันไม่ได้จริงๆ
เห็นไหมดึงมาแล้วก็เป็นกันอย่างเงี้ยตกมากพ่อมันใช่
เอ้า เฮ้ยแม็กใจเย็นนะเพื่อน
มันปักหวาด
เมื่อกี้มันไปดึงโดนแซนนี่แหละติดเฮดมาอย่างดี
ป้าว่างั้นแหละ
เอาใหม่ดิ
โอ้
ยังไม่ต้องดึง
ปล่อยปล่อยวิญญาณไม่โดนเลย พอปล่อยแล้วโมลกัสค่อยมาตัน
มึง
ดับเบิล
มึงก็ปล่อยให้โดน
ไม่โดนไม่ทันด้วย
ยังไม่ต้องดึงยังไม่ต้องดึงรอเวลกันดี เวลสี่ก่อนแล้วค่อยบวก
มันขวาง
อืมเวลสี่ก็ได้
ก็กูตอนนั้นมันบอกให้ดึง
เอาเลยดึงไปก่อนเลย
ไม่ต้องดึง
ตอนนี้ค่าเล่นแค่เอาดึงก่อนเลย
ดึงทำไมดึงมาก็ตาย
เอาตัวที่มันเปาะๆไง
เออ
ดูทีมมันดูทีมมัน
แรกไม่ดีแรกไม่ดีเกอร์ ดูอลิสเรา
ดูทีมมันโจมตีหมู่
กับ อลิสมันทีแถมทีมมันอีก
มันโจมตีหมู่เกอร์
เราก็หมู่เรวนอมรับซัดชิปเปอร์ มังกี้ก็หมู่ได้แล้วเพื่อน
หมู่ยังไงมันโหดกว่า
เออ
แค่ไพโลตันทีเดียวก็โดนทั้งห้าคนแล้วเนี่ย ตามเมื่อกี้
ฮะ
เอโรเนียปาทีที่โดนสามสี่ตัว
โดยเฉพาะไอ้ผีเนี่ย โคตรเกลียดเลย
เนี่ยเมื่อกี้มาให้ดึงแล้ว
เอไออะดึง
ดึงไปเลยเชื้อเราเราเรียนมา
มาลักซัดเน้นถึกเลยเว้ย
มันหวาน
<coughs>
โหแม่งเลย
อะไร อะไรก็
โดน โอ้ย ตาย
ได้ยินแม่แป๊บนึง
ฮ่า
เป็นไงล่ะความรู้สึก
โดนอีกแล้ว เป็นไงแรก
ดึงเลย
อ้า เดี๋ยวอ่านมันมึง
เรียบร้อยเอ้ยยังไม่ตายเลยเพื่อน
ครับครับ
นอ
แม็กเราสเต็ปเดย์
อื้อหือ
มาแล้วบักเกอร์อย่าเพิ่งรีบ
รีบดึงก็เลยได้เปรียบตอนนี้เลทอันนี้
เสี่ยงเกิน ตอนนี้พอได้แล้วดูดิอลิสเริ่มตามแล้ว
เอาดิเร็ว
รอของแบบ
ดึงได้แล้ว
รอได้รองเท้าก่อนค่อยบวก
เวล เวลพอแล้ว ที่ข้าบอกว่าข้าจะเวลให้สี่ก่อนเพราะว่า skill หนึ่งมันจะได้ดีๆ
เอาดิอ่ะเอาไพโลก็ได้ไพโลมันดึงมาก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
skill หนึ่งกับ skill สาม
เอ๊ะ มันตันได้อะ
ไม่เป็นไรดึงมาก่อน
มันตันง่ายเฮ้ยมูลักตันรอตันไง
โอ้ดึงว่าวเห็นปะ
โอ้ย
โอ้โหมาละเพื่อรักเพื่อรัก
skill นั้นไม่เจ็บหรอกคันๆ
เนี่ยมันเข้ามาอย่างนั้นแหละ เอาริวโดนแล้วเพื่อน
ดูเหมือนกูเป็นคนเปิดเลยเว้ยเพื่อน
โอ้ยโดน ผลแห่ง ความแรก และการแลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีมานานแล้ว
อีกทีเดียวอ่ะ
เอาเอาเอาได้เปล่า
เยี่ยม
มันมันคัน
ได้ปะน่ะ โอ้เชีย
โอ้ย
ได้ไหม
โอ้ โอ้โหจบเลยเพื่อนถอยดิ มันไปทำไมวะ
นั่นน่ะเอโรเลีย
กูจะตายแล้วเว้ยเพื่อรักกูเลยไม่อยากเอา
แลกไม่ work ว่ะดูแล้ว
เอาไอ้โอ้มึงจะบังกูทำเพื่อ
บอกว่าอะไร
เอาปะล่ะ
โอ้มาเจ็บ
เอา
โดนมั้ยน่ะ
เออเอาเลย ในที่สุด ใครเป็นคนได้วะ
เออ เออ เออเดินบัง
เฮ้ยบังบังบัง
มันบังอ่ะไอ้มารักษาดาบังหลายรอบแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยเลยเพื่อนนะ เดี๋ยวดิ
อืมดึงเพื่อน
รอก่อนดิ
โอ้ไอ้มารักษาตื้อบังอีกแล้ว
เกมนี้ออกกระจก work ว่ะแม็ก
ถ้ามารักษาไม่ติดบังมันจะหนุกมากเลยปาเกอร์
มารักษาครับ ถ้ากรุณาอย่าบังผมได้ไหมครับ
มารักษาครับจะบังผมได้ไหมครับ
<coughs>
ดูมีจังหวะเปล่า
มีอยู่มีอยู่แต่ถ้าเมื่อกี้มันรักษาไม่บังนะได้เราปาเกอร์
มันมาแยะ
มาดิมาดิ
<coughs> ดึงเลย ดึงผ้าดึงอะไรก็ช่างมัน
แป๊บนึง เอาเลย
โอ้ยมาซัดไม่ทัน้
โอ
โอ้
เอาแล้วข้าตายแล้วเหรอ กำลังจะอันติ
โห โอ้โห
โอ้ยโดนอันติของไพโลละ เฮ้ยยังเว้ย อ๋อยังได้
เรามาบูมเรามา
บวกไปเลยบวกไปเลยบวกไปเลย
ดูนิสัยคนเราประเทศไทย ทำกันอย่างนี้เนี่ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ แล้วรีบอยู่ไหม กลับก่อนถอยก่อน
โอ้โห
ถอยก่อน
โอ้โหเพื่อนรักมึงเกากูตายเลยเห
ตาย ใจเย็นใจเย็น
เพราะว่าถ้าข้าเล่นมังกี้ไม่มีขวดข้าว่าข้าไม่โหดว่ะ
รอ
ปล่อยตดเพื่ออะไร
คลิปเดียวเอาเว้ย ห่างกันไม่มากนะถ้าบูมเลทได้ก็ work อยู่
มาเกิดก็โหดอ่ะตัวเนี้ย
เนี่ยมันเข้าแล้วบูมเข้าเลยบูม
เดินช้าอยู่ดิตอนเนี้ย
โหดู
เอ้ยนั่นเอาเลย
แล้วไม่
เอาเลยเพื่อนเรารอรัดอยู่
โอ้ยไม่รู้ตัวไหนตัวจริงว่ะ
ถือเพื่อนตัวใครตัวมัน มันถือไปอย่างนั้น
เออเอาเลยปักเกอร์ไอเออ
แซน แซนอย่าหนีดิ
มากเลยถ้าแซนมันหนีไม่ได้มันจะโหดมากเลยปักเกอร์
อืมอืม เอา เอาแล้วเข้ามาโดน เอา
โอ
โอ้โหโดดทีเดียว
้ย
มันล้านเดียวอ่ะ
ไม่ได้ลาเลยเพื่อน
ก็ขี้ล้านเหรอ
ปักเกอร์ยอมเหรอคำเนี้ย
ลาใช่ไม่รู้ว่ามันจะกระโดดแล้วโดนสามตัวเนี่ยเดี๋ยวเลย อย่างข้าโดนตันอยู่ด้วย
โอ้โห
กัดดิ
บวกดิทำอะไรกันอยู่วะมัน
ตาย
โหเข้ามาอย่างนี้
กำลังตายไง
จนมันอันติ
กลับ กลับ บอกให้กลับ
กูเถื่อนพอเว้ยแม็ก
เหมือนตอนนี้มันไม่ใช่เวลาเว้ยเรากำลังเสียเปรียบอีก
กลัวไหมปักเกอร์
ไม่เอา
เครียดไหมล่ะ
เขียวเอาดิ
อุ้ย ช่วยด้วย หันเอาว่าล่ะอุ้ย
นิสัยคนเราอย่างนี้แหละ
แม็กดาวแม็กดาว ได้อยู่เนี่ย หกหกตัวเอง
มันสูสีเว้ยปักเกอร์
เกมนี้รอดูเลทอะ
มันรักษาเหล็กก็โหดนะ
ยิงไป ทุกดอกฮะ
ว่าซันเลทมันก็ถึกอะ
โดน
ลุยเลยนะเอาเลยบอกเลย อีโรเนียมันเข้ามาขนาดนั้นอะ
<coughs>
กลับปักเกอร์เลือดข้าไม่ไหวแล้วมานาก็ไม่มี
เรารออยู่ข้างหลังนะ เอ้ยเอ้ย
เพื่อนรัก
ขอโดนเลยขอโดนเลย
อ้าวสดแล้วกู ยังได้
โอ้ยเพื่อนตายเลยมาพี่บอยต้องหนีกันดีสิ
เอาเองเอโรเนีย
ปลาโดนไหมล่ะ
ดูนี้เฮีย
ปลาโดนก็ได้ไม่โดนก็ไม่ได้
ไม่โดน
เอา
โอ้ยไพโล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปหาเลย
แป๊บนึงแม่ใกล้อยู่ในด่านอยู่ เออเออเออแป๊บนึง
เมื่อกี้ขวา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกแม่มึงรีบอ่ะ
เลือดไม่พอว่ะ
ไอ้รุนไอ้รุนนี่เหรอ เอ้า ตาย มัน เฮ้ย เกมคีปเปอร์สายสายตี ออกจากเกาะ เก็บมันก่อนตีแรงตีร้อยกว่าแล้ว ตีร้อยห้าสิบมา เอ้ามันก็โดนอีก
โดนเต็มเต็มมาเพื่อนรัก
วิ่งมาโดนเฉย เก็บคีปเปอร์โทษครับพี่
เฮ้ยแม็ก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 
พี่พี่พี่ขอโทษได้ปะล่ะวางอาตีก่อนตาย
โอ้ยเกเกอร์
อุ้ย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 
โอ้รักกูหน้าด้านด้านว่ะเพื่อน
พี่เองร้านข้ามั่งอ่ะโหอะไรอ่ะโห
โอ้ยเลยเว้ย
โอ้ยไม่โดน
โอ้
โอ้นี่ไงนิสัยคนเรา
เออปักเกอร์บอกดิทีมมึงรักกูอ่ะกูให้เว้ยปักเกอร์
ดีวะ
ใช่ไหมปักเกอร์เราเราเพื่อนกันเว้ย
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
รำคาญนั่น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 มาเงี้ย เอาโอ้โหเกือบเปรี้ยวอ่ะ
ปักเกอร์เปรี้ยว ปักเกอร์มึงเหม็นเปรี้ยวอ่ะ
อันนี้ดีไหม
เฮ้ยใครก็ได้ปักหวานให้กูหน่อย
นี่ละวาดนี่ละวาด
หวานมึงชัดแจ๋วเลยว่ะเพื่อน
ดีปะวะ
ไงโดนโอ้โห
เด็ดเด็ดเด็ด
เฮ้อเฮ้ยได้เฉยเลย
เรียบร้อยเพื่อน
ไอ้เจ้าพี่ตุ้ยแม่งดาว
แม่รักกูหมดเลย
เอ้าเกอร์โห ไม่น่าเลยเกอร์
ขอดิบักเกอร์
ป้อมป้อม
เอาป้อมยาวเลยป้อมป้อมมาลักซัด
กลับดีเกอร์กลัวอะไรไอ้รออะไร โทษขอโทษพี่ผมไม่ตั้งใจพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงไม่ต้องไปไหนเพื่อน
แน่
อุ้ยทำไมแรงจังวะแม็ก
ดูดิเป็นจอกอเวทอะ
แล้วเขาก็รักกูโดยสิ้นเชิงแม่
ไม่เคยลาด
คือน้องริวเสียใจ
อืมแล้วโดนอย่า
เฮ้ยแล้วมันออก
ไม่โดน
เข้านะ
เอ้ย
อ้าวงานโยก
เข้าทีนี้ตายแน่นอน
เอ้า วงวงเวทแรงมาก
เอาดิเอาดิน่ะ
เฮ้ยเอาเอาเลยเอาเลย
นั่นไง
เห็นตัวเปล่าเข้ามา
เรารักนายบักเกอร์
ตาย โดนอันติโซ เฮ้ยถึกถึก
บักเกอร์
โอ้โห โอ้เกลือเปรี้ยวเกลือเปรี้ยว
บักเกอร์เปี้ยเอ้ย บักเกอร์มาในงามเปรี้ยว
อ้าวราคาไม่ซื้อกดมาเชอร์
ไม่ต้องซื้อหรอกเว้ยแม็กเชื่อเรามันจะรุ่ง
ดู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 
สำหรับนาย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่ะ
โอ้ยลีลีเจน
เก็บเลย เก็บเลยเก็บเลย
ลีเจน บอกเฮ้ย
อ่ะ โดนสกิล
ตอนนี้เราได้เปรียบอะเข้าเลยเข้าเลย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เอาเลยเอาเลยปล่อยที
เข้าแล้วเนี่ยโอ
ล้างเว้ย้
ย ริวไม่ดึงอ่ะ
มันดึง
โคตร
กูดึง
ติดคีเมื่อกี้อ่ะ
ฉลาดเลย เอาป้อมทำไม
หลงกู
ตีป้อมดิ
รู้สึกเกลือเปรี้ยวอ่ะ
มาด่าคนโหดเลย
โหดยังไงก็
บักเกอร์ตอนแรกแพ้ไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> นำแล้วไง
เก็บแม่งเลย
กูมาได้หมดเหรอเพื่อนเราอะ
วืดอีก
เป็นการปาที่เก่งกาจ ดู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 
ฟาร์มเอาของแบบ
เฮ้ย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 พระเอกพระเอกโดนพระเอกโดน
พระเอกโดนอะไรเราเราเนี่ยพระเอก
อู้ยวินวอล์กได้อย่างดี
อีอีล้าเหรอล้าเหรอเพื่อน
เยี่ยมเลยเพื่อนเนี่ยวันหลังอะเล่นแบบนี้ไว้เพื่อน
ถ้ารัชชานนท์มาเล่นด้วย
แล้วข้าเล่นไม่ค่อยโหดหรอก
บอกแล้วถ้ารัชชานนท์มาเล่นด้วยมันจะโหดมาก
ตัวเนี้ย
ใครก็ได้ปลดนูให้เลยปลดนู
อันนั้นเขาระดับตำนานอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
โอ้ยแม่งเล่นโหดนะมึงอย่าดูถูก
เออไม่ดูถูกเลยโหดของแท้อะ
โหดกว่ากูอีก
คนฮาวด้วย
คอมโบเฮียตายเลย
มึงมามึงเคยเห็นบอลเดนออกออกไอ้นี่บ่อยน้อง
เต็มเต็ม
ออก ค้อนช็อต อะไรเพื่อน
มันแพ้แล้วเลดยังไงก็แพ้แล้วฝั่งแม่งอะ
อะไรเพื่อน
ริวอย่าไปดิมึงสู้มันไม่ไหวหรอกเดี๋ยวข้าไปช่วย
โอ้ยไหวเว้ยเพื่อนไหวเว้ย เห็นไหมไห บูมถอยมึงไม่ไหวหรอก ดูดิ
ดีกว่าไปตายฟรีๆอ่ะ
ก็ทำไรแล้วก็
มึงอย่าไปตายดิบูมมันอย่าแจกดิบูม
เขาไม่เหมือนเองอ่ะ
แจกอยู่ได้เห็นไหม
อุ้ยอีมอทองเว้ย
แม่ปักเกอร์
ข้าไม่แจกดูแอลิสข้าก่อน
เอ้ยปล่อยให้ปักเกอร์ตายดิเออ มึงจะทำอะไรเพื่อนกูวะ
ไอ้บัคเกอร์ก็เอาไม่ลงหรอกคนเดียวเนี่ย
เอาดิเอาดิ อื้อหือ
เอาอะไรบูมแป๊บอะ
โอ้ยถ้าข้าอยู่นะเมื่อกี้ ได้ไปละ
ถอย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 
ได้อะไรอ่ะ
ถอย
ได้ความตายอ่ะ
โหยจะเข้าไปนะ
ไปอะไรเพื่อน เอาต่อเลยบูมไหวมึงอ่ะ
บูมได้ของแล้วเฮ้ยบูมของก็โหดเลยดิ
ต่อเลย มึงไม่ต้องสนหรอก
ออกกันเวทดีกว่าลองเล่นสายนี้ดูมั่ง ไม่เคยเล่น ไม่เอาดีกว่า
นี่เดโวเดโว
ออกกกระดูกก่อน
เดโวก็ห้าวเลือดมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่ง วิ่งดิวิ่ง
เฮ้ยมามามาเดี๋ยวเราช่วยเราช่วย เฮ้ยมึงเอามากับกูเฮ้ย
เอา
หินเสือป่าจระเข้เนอะไอ้หนู
มาเพื่อรัก
อะไรอะไรโอ้ยโอ้
นี่เหมือนจะโหด
โอ้ย double แพด
ออกอะไรดี
เอ้ยเฮ้ยเพื่อนรักช่วยเราก่อน ไอชิบหายไม่ช่วยกูเลย
ก็ทำอะไรก็
เยี่ยมเพื่อน
<laughs> ก็ใจะเย็นดิก็
บักเกอร์หิวแล้วนะ บักเกอร์ระวังฝั่งมันเลดนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเลดไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเรวนอโหดกว่า
เออดูค่าแล้วก่อนเดี๋ยวจะออกกันเวทแล้วเนี่ย
ออกรีสกิล
เร็วนอน หลงแม่ง
จะได้ตีสองครั้ง โอ้โห
ผมเดินมึงเลย
แล้วระเบิดกัน
เลือดแทบไม่ลดเลยบักเกอร์
อะไรไม่กล้าบวก
โอ้เมื่อกี้แบบสาดสาดกระสุนก็ เข้ารีสกิลมาเพื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยปักหวัง
เอองงเลย
มันไส้
เครียดไหมล่ะ
ยิงก็ไม่ได้บอกเลยแล้วกัน
โอ้โหอีกทีเดียว
กดรีกดรี ดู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 
ต้องการเลือดมาก
อุ้ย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 ขอโทษเอื้อ ไม่น่าเปรี้ยว
อืม
โอ้ย
โห
โอ้ยโอ้ยสู้ไม่ไหวหรอกมึงอ่ะ
โหยไม่น่าจะไล่ผิดทางเลย ไม่ฝั่งมันหลุดหมดเลยเหรอวะ
เกือบ
ไม่ยอมกดไง
เอาชนะฮะ โอ้โห แล้วของ
เยเล่นเลวานอร์สะใจว่ะเล่นต่อเลย
เกือออกเปล่า
ไปละบาย
ข้าไม่ออก
เล่นบ้านปักเกอร์
ไม่อะวันนี้อิมเมอร์ทอดสองครั้งเว้ย
เลิกแล้วเหรอ เลิกแล้วเหรอ
ออกก็ได้
อืม
เหนื่อยใจฮะ